ไหนไหนวันนี้ปิ่นสอนวิธีรำมวยไทยได้ไหม
ได้เลยกราบก่อนค่อยๆลงหนึ่งข้าง
อ่า
อ่าแล้วเวลาขึ้นก็ ค่อยๆขึ้นตามจังหวะ
อ่า
ค่อยๆขึ้นอ่าแล้วก็อย่างนี้แล้วก็โยกตามจังหวะเหมือนเดิม ต้องแบบมีจังหวะนิดนึงแล้วก็ขึ้นเหมือนเดิม
ขึ้น
อ่ากราบเหมือนแบบกราบกษัตริย์สมัยก่อนอะไรแบบนี้อ่า
ต้องสั่นอยู่ไหม
สั่นเหมือนเดิม นี่
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรคะ
อันนี้พรมสีหน้าค่ะพรมสีหน้า
พรมสีหน้า
แล้วก็ยกกลับมาที่เดิมอ่ะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยสามรอบอืม
อ่ะหมอทำให้ดูได้ไหมคะ มันเป็นยังไงนะคะของเต็ม
ประมาณนี้หมอโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ
โชว์ให้ดูหน่อย
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่ แม่คุณใส่ เวลากลางวันพี่จะให้ใส่แหวนเพชร
หมอจักรแลขาวมากค่ะ